สวัสดีเด็กๆชั้นป .หนึ่ง อี พี ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาสังคมศึกษา พบกับคุณครู Thanasin Aneksin เช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูขอให้นักเรียน หยิบหนังสือเรียนนะครับ วิชาสังคมศึกษาชั้นป .หนึ่ง เล่มนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ หน้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะลูกนะครับ เราจะพบกับบทเรียน เรื่องใหม่ นั่นก็คือเรื่อง เรื่องอะไรลูก เดี๋ยวอ่านพร้อมคุณครูนะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ นะครับ นักเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรานี้นะครับ มันจะส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์เราอย่างไรนะครับ เราจะได้รู้กันในบทเรียนนี้ หากเราสังเกตผู้คนที่อยู่รอบตัวจะสังเกตได้ว่า คนที่อยู่อาศัยในพื้นที่แบบเดียวกันจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่คล้ายคลึงกัน ส่วนคนที่อยู่ต่างพื้นที่กันก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน นะครับ จะคล้ายคลึงหรือแตกต่างกันอย่างไรนั้นนะครับ นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ สาเหตุที่ทำให้คนที่อยู่อาศัยในพื้นที่เดียวกัน มีรูปแบบการดำเนินชีวิตคล้ายคลึงกัน ส่วนคนที่อยู่ต่างพื้นที่กัน การดำเนินชีวิตก็มีความแตกต่างกันนั้น ที่เป็นอย่างนี้เพราะแต่ละพื้นที่ มีสิ่งต่างๆที่เกิด ตามธรรมชาติหรือสิ่งมีหรือมีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน นะครับ จึงส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ในหลายๆด้าน เช่น ด้านที่หนึ่ง ด้านที่อยู่อาศัย มนุษย์มักสร้างที่อยู่อาศัยโดยใช้สิ่งต่างๆที่หาได้ง่าย ในท้องถิ่น นะครับ ใช้สิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตน เป็นวัสดุ หลักในการก่อสร้าง เช่น ท้องถิ่นที่มีต้นไผ่มาก นักเรียน รู้จักต้นไผ่ไหมครับ แบมบูอะลูกนะครับ ท้องถิ่นที่มีต้นไผ่มากก็นำต้นไผ่มาสร้างเป็นบ้านนะครับ เหมือนกับ บ้านหลังนี้นะครับ ต้นไผ่มากนำต้นไผ่มาสร้างบ้าน ท้องถิ่นที่มีต้นไม้หลายชนิด ก็นำไม้ชนิดต่างๆมาสร้างบ้าน แบบนี้ นะครับ ส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำหลายคนก็จะสร้างที่อยู่อาศัยแบบเรือนแพ ให้บ้านลอยอยู่บนน้ำแบบนี้ นี่เห็นไหมลูกนะครับสร้างบ้าน เรือนแพ คือบ้านที่ลอยอยู่บนน้ำ นั่นเอง นอกจากนี้นักเรียนสภาพอากาศ รวมถึงสภาพพื้นที่ ยังมีผลต่อลักษณะที่อยู่อาศัยอีกด้วยนะครับเช่น บ้านที่อยู่ในพื้นที่ฝนตกชุกจะมีหลังคาลาดชันเพื่อให้น้ำฝนระบายได้ดี บ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวจะมีหน้าต่างน้อยเพื่อป้องกันอากาศที่หนาวเย็นนักเรียนดูตามนี้เลยเดี๋ยวครูจะวงนะครับ นี่บ้านแบบบ้านภาคกลางนะครับมีฝนตก มีฝนตกลงมาทำไมลูกมีฝนตกลงมา ชุกคือฝนตกบ่อยนะครับ ก็นิยมสร้างบ้านที่ทำไม มีหลังคานี่มีหลังคาลาดชันเพื่อให้ระบายน้ำฝนได้ ได้ดีนะครับ ส่วนบ้านในภาคเหนือ บ้านในภาคเหนือทำไมลูก เป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นก็จะมีหน้าต่างขนาดเล็กนะครับและจะมีจำนวนน้อยด้วยเห็นไหมลูก บ้านในภาคเหนือ นะจ๊ะ ตัวอย่างบ้านที่อยู่ริมทะเลนะครับจะยกพื้นสูงเพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับผลกระทบเมื่อน้ำขึ้นสูง นะครับก็จะมีเสาปูน เห็นไหมลูกเสาปูน ยกพื้นขึ้นไปนะเพื่อไม่ให้ได้รับผลเมื่อน้ำขึ้นสูง เป็นต้น นะครับ ต่อไปด้านการแต่งกายด้านที่สองนะครับ การแต่งกายของเราจะเป็นไปตามลักษณะ อากาศนะครับเช่นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นผู้คนจะสวมเสื้อผ้าที่หนา เพื่อทำไมครับเพื่อให้ร่างกายเกิดความอบอุ่นนะครับส่วนพื้นที่ที่มีอากาศร้อนผู้คนจะสวมใส่เสื้อผ้าบางๆเพื่อช่วยระบายความร้อนนะครับเช่น เหมือนเพื่อนของเราที่อยู่ใน ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นก็ทำไมครับ สวมใส่เสื้อผ้า หนาๆนะครับ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ หรือ เอ่อ เรียนนั่งเรียนกลางแดดคุณครูเคยดูข่าวนะครับ มีนักเรียนนั่งเรียนกลางแดดเลยเพื่อ เอ่อ ช่วยบรรเทาความหนาวเย็นได้นะครับ ตัวอย่างการแต่งกายในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนนะครับ ก็จะใส่เสื้อผ้าบางๆ เสื้อผ้าสั้นๆนะครับ เช่นเสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้นเป็นต้นนะ ต่อไปเรื่องของอาหารนะครับ เรื่องของอาหาร คนเราต้องกินอาหารเพื่อการดำรงชีวิตนะครับ ส่วนใหญ่มักหาอาหารที่มีในท้องถิ่น ใช้พืชในท้องถิ่น ใช้เนื้อสัตว์ในท้องถิ่นมาประกอบอาหาร เช่น คนที่อยู่ใกล้พื้นที่ป่า ก็จะหาพืชผักผลไม้จากป่ามาประกอบอาหาร คนที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งทะเล ก็จะจับสัตว์น้ำจากทะเลมาประกอบอาหาร ใช่ไหมครับ ซีฟู้ดใช่ไหมลูก ดูตามภาพเลยนะครับ ตัวอย่างอาหารจากป่านะครับ ตัวอย่างอาหารจากทะเล อย่างภาคกลาง จังหวัดอ่างทอง จังหวัดอยุธยาอย่างเรานะครับ ก็ทำไมลูก เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ ในนาสามารถปลูกข้าวได้นะครับ ในน้ำก็มีปลานะครับ สามารถจับขึ้นมาเป็นอาหารได้นะครับ เป็นต้น ข้อดีของการรับประทานอาหารที่มีในท้องถิ่นคืออะไรคะ เพื่อนถาม นักเรียนตอบได้ไหมลูก ตอบได้นะครับ ข้อดีของการรับประทานอาหารในท้องถิ่นที่มีในท้องถิ่นก็คือทำไมลูก เราไม่ต้องซื้อใช่ไหมครับ เราสามารถเก็บนะครับ เก็บผักจับปลาขึ้นมารับประทานได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินใช่ไหมครับ แล้วก็ทำไมลูก เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ปลอดสารพิษนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปลูกนะครับ หรือปลูกก็อยู่ในสายตาของเราใช่ไหมครับ เราก็เห็นกระบวนการปลูกว่ามีความสะอาดปลอดภัยไหมนะครับ เราก็เลือกมารับประทานได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนเรื่องมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ
มนุษย์กับสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับน้องๆ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าในหนึ่งวันสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง น้องๆต้องรู้จักปรับตัวตามสภาพอากาศให้ทันนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายกันได้ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมนุษย์และสิ่งแวดล้อม น้องๆจะได้รู้ว่าสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันทำให้ความเป็นอยู่ของมนุษย์ต่างกันด้วยครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ประเทศไทยของเราแบ่งออกหลักๆ
เป็นหก
ภาคซึ่งได้แก่ หนึ่ง ภาคเหนือ ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือเต็มไปด้วยภูเขาที่สลับซับซ้อนครับ เป็นภาคที่อยู่จุดที่สูงที่สุดในประเทศไทย ปกคลุมด้วยป่าไม้ มีต้นน้ำลำธารอยู่มาก สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ภาคเหนือภูเขาเยอะ พื้นที่สูง อากาศก็จะหนาวเย็น อากาศเย็นจึงมีผลต่อการแต่งกาย ชุดของภาคเหนือส่วนใหญ่จะเป็นชุดแขนยาวเพื่อใช้ปกคลุมให้ร่างกายอบอุ่น อาหารประจำภาคได้แก่ น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู เป็นต้น ส่วนอาชีพของคนในภาคเหนือส่วนใหญ่จะทำการเกษตร เช่น การปลูกข้าวเหนียว ทำสวนลำไย ทำสวนลิ้นจี่ นอกจากนั้นยังมีการแกะสลัก การทำเครื่องเงิน และการทำเครื่องเหล็ก เป็นต้น ลักษณะการปลูกบ้านของภาคเหนือนั้นก็จะนิยมปลูกบ้านทรงกาแล สอง ภาคกลาง ลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ภูมิอากาศมีทั้งร้อน ฝน หนาว การแต่งกายเป็นเสื้อแขนสั้น อาชีพส่วนใหญ่จึงทำสวน เลี้ยงปลา เพราะทั้งสองอาชีพใช้น้ำเป็นส่วนสำคัญในการประกอบอาชีพ อาหารก็จะเป็นพวกน้ำพริกปลาทู ปลาทอด ต้มยำปลา บ้านเรือนส่วนใหญ่จะมีลักษณะใต้ถุนสูง เพื่อป้องกันตอนน้ำท่วม หลังคาเป็นรูปทรงหน้าจั่วเพื่อไม่ให้น้ำค้างอยู่บนหลังคา เนื่องจากสามารถหาวัตถุดิบมาทำได้ง่ายยังไงล่ะครับ สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ช่วงนี้ชี้แนะ น้องๆครับ คนไทยส่วนใหญ่มักเรียกภาคตะวันออกเฉียงเหนือสั้นๆว่าภาคอีสานนะครับ
สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าภาคอีสาน ลักษณะภูมิประเทศของภาคอีสานเป็นที่ราบสูง ช่วงร้อนของภาคอีสานจะร้อนและแห้งแล้งเป็นเวลานาน เนื่องจากสภาพอากาศร้อนการแต่งกายจึงเป็นเสื้อคอกลม แขนสั้น อาชีพส่วนใหญ่เป็นการเพาะปลูก เช่น ปลูกข้าว มันสำปะหลัง ปอ ข้าวโพด เนื่องจากภาคอีสานมีพื้นที่มากกว่าภาคอื่นๆ อาหารประจำภาคเป็นพวกส้มตำ ลาบ ข้าวเหนียว หรืออาหารที่สามารถหาได้ง่ายๆตามธรรมชาติ ลักษณะที่อยู่อาศัยจะเป็นแบบเรียบง่าย มีการยกใต้ถุนเพื่อให้อากาศถ่ายเท
สี่ ภาคตะวันตก ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตกจะมีภูเขาสูง ส่วนลักษณะภูมิอากาศนั้นจะมีอากาศค่อนข้างแห้งแล้ง ในภาคตะวันตกจะนิยมรับประทานข้าวเจ้าเป็นหลัก ต่อมาคือลักษณะที่อยู่อาศัยนั้นจะเป็นบ้านใต้ถุนสูง อากาศถ่ายเทได้สะดวก และอาชีพหลักของคนภาคนี้ก็คือการทำไร่อ้อยไร่ข้าวโพดครับ ห้า ภาคตะวันออก ในภาคตะวันออกนั้นจะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสลับภูเขาตัดชายฝั่งทะเล ด้วยเหตุนี้ลักษณะภูมิอากาศจึงเย็นสบาย ซึ่งบริเวณชายฝั่งทะเลจะมีฝนตกชุก จึงทำให้ลักษณะที่อยู่อาศัยจะคล้ายกับภาคกลาง ตรงที่มีใต้ถุนสูง และอาหารประจำภาคตะวันออกนั่นก็คือหมูชะมวงครับ ภาคสุดท้ายคือภาคใต้ ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้เป็นพื้นที่ติดทะเล อากาศส่วนใหญ่จะมีลักษณะร้อนชื้นตลอดทั้งปี มีแค่หน้าร้อนกับหน้าฝน ประชากรในภาคใต้นั้นส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และติดต่อกับประเทศมาเลเซีย จึงได้รับอิทธิพลการแต่งกายมาจากประเทศมาเลเซีย ลักษณะการแต่งกายของผู้ชายจะสวมเสื้อแขนยาวปิดคอ สวมกางเกงสีเข้มๆ มีผ้าพับคาดเอวจรดเข่า แล้วคาดผ้าสีดำทับที่เอวสวมหมวกทรงข้าวหลามตัด ส่วนผู้หญิงนั้นจะนิยมสวมผ้าสิ้นลายดอก เสื้อเป็นลายลูกไม้มีผ้าแพรคล้องคอ บนศีรษะมักปักด้วยปิ่นปักผม คาดเข็มขัด ส่วนอาหารประจำภาคใต้นั้นจะเป็นอาหารทะเลส่วนใหญ่ เพราะสามารถหาได้ง่าย หรืออาหารที่หาได้ง่ายในแต่ละท้องถิ่น เช่น พวกแกงไตปลา เนื่องจากพื้นที่ภาคใต้นั้นอยู่ติดทะเลนั่นเอง ลักษณะที่อยู่อาศัยของบ้านนั้นจะออกแบบให้ทนกับสภาพอากาศที่มีแค่สองฤดู ซึ่งการปลูกบ้านทางภาคใต้ นิยมปลูกแบบทรงปั้นหยาครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ร่วมด้วยช่วยคิด ให้น้องๆช่วยกันบอกทีละคนว่าน้องๆอาศัยอยู่ในภาคใดกันบ้าง เริ่มเลยครับ เห็นหรือยังครับน้องๆว่าสิ่งแวดล้อมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้จะอยู่ประเทศไทยเหมือนกัน แต่พอสิ่งแวดล้อมแตกต่างกัน ความเป็นอยู่ของมนุษย์เรานั้นก็เปลี่ยนแปลงตาม ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน อาหาร การแต่งกาย หรือแม้แต่อาชีพ ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดแตกต่างกันไปด้วยครับ เป็นยังไงครับน้องๆ วันนี้เราได้ทราบกันไปแล้วว่าสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ยังไงบ้าง และในครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันว่ามนุษย์ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม
ครับเด็กๆหลังจากที่ได้เรียนในเรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดตามธรรมชาติที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ และได้ชมคลิปมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะครับคุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัด วิชาสังคมศึกษาขอให้นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นเปิดไปที่หน้าหกสิบสอง นะครับอ่านคำชี้แจงก่อน นะเขาบอกว่า ดูภาพสิ่งแวดล้อมที่เกิดตามธรรมชาติ แล้วเลือกข้อความที่สัมพันธ์กัน นะครับขอมีภาพมาให้นักเรียนสองหน้านะครับ มีภาพมาให้จำนวนห้าภาพนะครับคือภาพ ที่หนึ่งถึงภาพที่ห้า นะครับวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำสองหน้านี้นะลูกหน้าหกสิบสองกับหน้าหกสิบสาม นะครับ ส่วนข้อความนั้นมีข้อความว่าอะไรบ้างเดี๋ยวนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ เสื้อกันหนาว ประมง แปลว่าหรือประมงแปลว่าอะไรครับ ประมงแปลว่าการเลี้ยงหรือการจับสัตว์น้ำใช่ไหม ต่อไป การปลูกข้าว บ้านมีหน้าต่างน้อย เออ คุ้นๆไหมลูก เสื้อที่ระบายอากาศได้ดี การทำเกษตรกรรม แปลว่าอะไรลูก คำศัพท์ยากๆ เกษตรกรรมแปลว่าการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์นะครับ ต่อไป บ้านยกพื้นสูง เออ บ้านยกพื้นสูงนะครับ มีทั้งหมดกี่ข้อความลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้อความนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละข้อความเนี่ย ควรจับคู่กับภาพไหนดีนะครับ ข้อความแรก เสื้อกันหนาว อ่ะ ให้ดูภาพก่อนละกัน ให้ดูภาพก่อน ชัดๆนะครับ ว่าเป็นภาพอะไร อ่า ก็เป็นภาพพื้นที่สูง ภาพแรกคือพื้นที่สูงใช่ไหมลูก น่าจะเป็นยอดภูเขานะครับ หรือคนเหนือเรียกว่ายอดดอย อากาศเป็นยังไงลูก อากาศก็จะหนาวเย็น ต่อไปภาพที่สอง ภาพอะไรลูก ทะเลทรายเลยนะครับ ทะเลทรายทำไมลูก อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน ภาพที่สามนะครับ พื้นที่ปลูก ปลูกอะไรดีลูก ต้นแบบนี้ ปลูกข้าวนะ น่าจะเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำ สามารถปลูกข้าวได้ ภาพที่สี่ ภาพที่สี่ทำไมเอ่ย ชายทะเล ใช่ไหมครับ เออ ชายทะเล เป็นอย่างไร ชายทะเล ภาพที่ห้า นะครับ ภาพที่ห้า คือรูปอะไรเอ่ย ธรรมชาติที่มีแม่น้ำนะครับ มีแม่น้ำ อ่ะ โอเค นะ เดี๋ยวเราเลือกข้อความไปใส่กัน แต่คุณครูบอกก่อนเลยว่าทำไมลูก หนึ่งข้อความเนี่ยสามารถใส่มาก ใส่ได้มากกว่า ใส่ได้มากกว่าหนึ่งภาพนะครับ ข้อความแรกเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวใส่ภาพไหนดีลูกเสื้อกันหนาว ดูสิ เรามีให้เลือกห้าภาพ ใส่ภาพที่เท่าไหร่ดีเสื้อกันหนาว ใส่ได้ภาพเดียวใช่ไหมลูก คือภาพที่หนึ่งนะครับ เราก็เขียนเสื้อกันหนาว ต่อไปข้อความที่สอง ประมง ประมงใส่ภาพไหนได้ ภาพหนึ่งได้ไหม บนภูเขานะใส่ประมงได้ไหมลูก ประมงต้องทำไมลูก ต้องมีแหล่งน้ำใช่ไหม เออ ต้องมีแหล่งน้ำหนึ่งได้ไหม สองได้ไหม สามได้ไหม สี่ที่ทะเลทำประมงได้ไหมลูก ได้ไหม ได้นะ จับสัตว์น้ำทะเลไง ประมง เราก็เขียนไปประมง ต่อไปภาพที่ห้า มีแหล่งน้ำไหมลูก มีแหล่งน้ำ ใส่ประมงได้ไหมครับ ใส่ได้นะ ประมง โอเค ต่อไปข้อความต่อไป การปลูกข้าว การปลูกข้าวก็ปลูกที่ไหนลูก ต้องนิยมปลูกกันที่นาใช่ไหม เออ ดูซิภาพไหนดีปลูกข้าว ภาพที่ไหนดีลูก ภาพที่สามนะครับ ปลูกข้าว ต่อไป ภาพข้อความต่อไป บ้านมีหน้าต่างน้อย ใส่ภาพไหนดีลูก บ้านมีหน้าต่างน้อยแสดงว่าต้องเป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น ภาพไหนลูก ภาพแรกนี่แหละ ภาพที่หนึ่งนะครับ บ้านมีหน้าต่างน้อย ภาพอื่นได้ไหมลูก ภาพอื่นได้ไหมครับ ไม่มีแล้ว โอเค ต่อไป เสื้อที่ระบายอากาศได้ดี เสื้อที่ระบายอากาศได้ดี ก็จะเป็นพื้นที่ที่ทำไม ที่มีอากาศร้อนใช่ไหมครับ ภาพไหนดี ภาพที่สองก่อนเลยทะเลทรายอากาศร้อนนะครับ เสื้อที่ระบายอากาศได้ดี เขียนหนังสือต้องมีหัวนะลูก ต่อไปภาพต่อไป นะครับมีไหมลูกเสื้อที่เสื้อที่ระบายอากาศได้ดีได้อีกไหมได้อีกคือภาพที่ ที่อะไรครับ ภาพที่ สี่ไง ชายหาดริมทะเลก็มีอากาศร้อนใช่ไหมครับก็ควรใส่เสื้อที่มีที่ทำไมที่ระบายอากาศได้ดี เขียนได้อีกนะครับ ต่อไปนะครับข้อความต่อไป การทำเกษตรกรรม เออการทำเกษตรกรรม ภาพไหนได้บ้างนะครับการทำเกษตรกรรม ภาพนี้เนาะการทำนาปลูกข้าวก็ถือว่าเป็นการทำเกษตรกรรมด้วย ภาพที่สี่ได้ไหมลูกไม่ได้นะครับภาพที่ห้าได้ไหมมีแหล่งน้ำ ได้ นะครับ การทำเกษตรกรรม ต่อไปข้อความต่อไปข้อความสุดท้ายและ บ้านยกพื้นสูง นักเรียนบ้านยกพื้นสูงเมื่อกี้เราเรียนไป ก็จะเป็น ลักษณะพื้นที่ที่ทำไมลูกมีแหล่งน้ำใช่ไหมเมื่อปลูกบ้านต้องยกพื้นสูงเพื่อป้องกัน ป้องกันอะไรลูกเพื่อป้องกัน การได้รับผลกระทบจากน้ำเพิ่มตัวสูงขึ้นใช่ไหมเออภาพไหนดีหนึ่งได้ไหมสองได้ไหม สามได้ไหมสี่ได้ไหมลูกสี่ทะเลได้ไหมได้ นะปลูกบ้านใกล้ทะเล น้ำทะเลมันขึ้นนะครับบ้านก็ควรจะยกพื้นสูงไว้นะ บ้านยกพื้นสูง ภาพที่ห้าได้ไหมลูก ได้นะครับ ถ้าบ้านอยู่ ริมแม่น้ำนะครับ บ้านก็ควรที่ทำไมลูก ยกพื้นสูงนะครับ รองรับ นะครับ ผลกระทบที่เกิดจาก น้ำเพิ่มสูงขึ้น นะ เราก็เขียนบ้านยกพื้นสูง พื้นสูงลงไป เสร็จแล้วนะครับ แบบฝึกหัดวันนี้จำนวนสองหน้าด้วยกัน นะครับ ก็คือหน้าที่ หกสิบสอง และหน้าที่ หกสิบสาม ไม่ยากเลย ใช่ไหมลูก คุณครูหวังว่านักเรียนจะเกิดความรู้นะครับ ในเรื่องของ มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ